น้องพิมพ์
ค่ะแคมุน
แม่มีความลับจะบอก
ความลับ
ใช่
อะไรคะแคมุนเคยปิดบังหนูด้วยเหรอคะ
ไม่ได้ปิดบังแต่ไม่ได้บอกหนูรู้ไหมว่าเรามีบ้านอยู่อีกหลังหนึ่ง
ก็บ้านใหม่ที่จะสร้าง
นอกจาก ไม่ใช่บ้านใหม่ไม่ใช่บ้านนี้ไม่ใช่บ้านนี้ไม่ใช่บ้านใหม่
บ้านนี้ อะไรคะเนี่ย
เป็นบ้านที่อยู่ตรงแถวแถวสตรีวิทยา2
ฮะเราเนี่ยนะคะมีบ้าน
ใช่นี่หลังนี้อ่ะให้ดูรูปเนี่ยหลังเนี้ย
เอารูปให้ท่านผู้ชมดูด้วยได้ไหม
อ๋อ หนูจำความได้เลยตอนหนูเกิดมาใหม่ๆอ่ะหนูไปอยู่ที่นี่
มั่วแล้ว
คุณเลย
คือบ้านเนี้ยเราซื้อเป็นตึกแถวอยู่แถวสตรีวิทยา2แล้วตอนนั้นที่ซื้ออ่ะเป็นช่วงที่แม่กำลังแพ้ท้องน้องพิมพ์หนักมากหนูยังไม่เกิดเลย
อ๋อหนูยังไม่เกิดเหรอคะ
ใช่แล้วเรา
อ๋อแล้วแปลว่าตอนแม่อุ้มท้องหนูแม่อยู่ที่นั่นเหรอคะ
ไม่ได้อยู่ที่นั่นเราซื้อมาปุ๊บแล้วก็ให้คนเช่าเราไม่เคยอยู่ที่นั่น
อ๋อแล้วทำไมเราต้องซื้อมาเพื่อให้คนเช่าด้วยเหรอคะ
เขาเรียกว่าเป็นการลงทุนเราซื้อมาแล้วก็ให้เก็บค่าเช่าให้คนเช่าให้คนเช่า
ลงทุนเป็นไงล่ะได้กำไรไหมคะ
คือคนเช่าเนี่ยคนเนี้ยนะคือป๋าเป็นคนดีลมาไงเพราะตอนนั้นแม่แพ้ท้องน้องพิมพ์ใช่ไหมแล้วป๋าไปดีลเขามาเนี่ยแม่ก็บอกว่าไม่เอาคนเนี้ยแบบต่อราคาเยอะป๋าบอกไม่ได้รับปากไปแล้วปรากฏว่าตอนอยู่จริงนะคะจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างตอนแรกๆก็จ่ายดีอะตอนหลังๆไม่จ่ายแถมยังจะมาเอารถมาไว้กับแม่แล้วมายืมเงินแม่อีกเหมือนกับว่าเอารถมาจำนำกับแม่อย่างเงี้ยแล้วค่าเช่าก็ไม่จ่าย มีอย่างนี้อีกแล้วจนตอนหลังนะอยู่แบบไม่มีไม่หนีไม่จ่าย8 เดือนไม่จ่ายค่าเช่า
ฮะ8 เดือนทำไมไม่ไล่เขาออกเลยเหรอคะ
ก็ไล่ทุกเดือนแหละแบบก็จะจ่ายยังเขาบอกเดี๋ยวจะไปขายที่ละไปขายที่เดี๋ยวจะไปขายรถละเดี๋ยวจะนู่นจะนี่จนไม่ไหวก็เลยแบบว่าให้สำนักงานทนายความอ่ะแบบ ยื่นโนติสแล้วไล่ไปโดยที่ว่าช่วยออกไปเหอะเงิน8 เดือนนั้นไม่ต้องจ่ายมาก็ได้แต่ช่วยออกไปจากบ้านเป็นข้างใน
อุ้ยบรรยากาศดูดีเลยนะคะ
ดูดีเลยเหรอดูดีเหรอก็เป็นห้อง
ดูดี
สี่ชั้นเลยนะ
สี่เหลี่ยมธรรมดาสี่ชั้นเนี่ย
อุ้ย4 ชั้นอุ้ยก็
เขาก็สร้างแบบเรียบร้อยสวยงามดีแต่
มีห้องนอนไหมคะ
อันนี้เขาเอาของออกไปหมดแล้วไง เนี่ยแต่ว่าสภาพ
ห้องนอนมีสี่ห้องเช่า
มี
ก็คือเราให้เขาไปแบบนี้แล้วเขาก็จะเลือกเองว่าห้องนี้เอาไว้เป็นห้องนั่งเล่นห้องนี้ห้องนอนอย่างเงี้
แล้วหนูจะไป ลง
ใช่ใช่
ยเหรอคะ
รายละเอียดทำไม
ใช่ก็เขาเป็นเด็กไม่รู้ไงใช่ใช่งั้นแหละ
อ๋อเขาไม่รู้ใช่ใช่
ประมาณนั้นใช่ไหมคะ
โอ้ยมีหลายห้องมาประมาณห้าหกห้องนอนเลยห้าห้องนอน
ใช่ คือเหมือนแม่ก็ไม่ค่อยเคยไปเลยนะเพราะตอนที่ไปทำห้องไอไปดูบ้านไปอะไรเงี้ยแม่แพ้ท้องพิมพ์หนักมากไงป้าเขาก็เลยไปคนเดียว
แล้วแม่อยู่บ้านนี้
ใช่ใช่ทีนี้เนี่ยอ่ะโอเคช่างมันเถอะตอนนั้นสรุปว่าคนเช่าก็ได้ออกไปแล้วบ้านเราก็ว่างอยู่เราก็กะว่าจะขายให้ได้ราคาได้กำไรเราซื้อมาเท่าไหร่เราจะบวกไปอีก2 ล้านเลยเพราะว่ามันจะต้องขึ้นใช่ไหมเพราะว่าเราซื้อมาก็
อุ้ย
ก่อนที่จะขายมันก็เป็นจะ10 ปีแล้ว 10 ปีแล้วเท่าจะยุพิมพ์แล้วก็ขายมาแล้วก็จะว่ากะจะว่า
ก็10 ปีแล้วเท่าอายุจิ๋ว
รีบๆอุ้ยใครต่อไม่เอานะห้ามลดเอาเท่านี้เลยจนตอนเนี้ยไม่ไหวละทนพิษโควิดไม่ไหว ต้องขายในราคาที่เท่าที่ซื้อมาเลยมากกว่านิดเดียวเลยอะ
ได้กำไร500,000อะไรเงี้ย
ได้กำไร500,000แค่นั้นจากเดิมกะว่าต้องกำไร2 ล้าน
ทำไมคะเขา
เพราะว่า
แต่ก็ได้ถือว่าได้ค่าเช่ามา
ค่าเช่ามา ก็ถือว่าโอเค
ก็ถือว่าโอเค
ใช่แต่
ทำไมก็ว่าช่วงนี้ราคามันตกต่ำ
ช่วงเนี้ยราคามันตกต่ำเพราะว่าโควิดใช่ป่ะพอโควิดเนี่ยคนก็ไม่อยากจับจ่ายเพราะว่าไม่มั่นใจในทิศทางของเศรษฐกิจแล้วก็มันน่ากลัวแบบเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีอ่ะเข้าใจป่ะทุกคนก็ไม่ยอมซื้อโอ้โหมีคนไปดูนะแต่ไม่ซื้อใช่ป่ะ
ดูเป็นสิบสิบคนเลย
คนดูเยอะเลยแล้วก็ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อจนเจอคนนี้ซื้อแต่ว่าเขาต่อเท่านี้
ทำไมอะคะ
ดูฟรีไม่ยอมซื้อไม่ยอมจ่ายตังค์
ไม่ใช่ดูฟรีเขาก็ไปดูแต่คือเขาก็อยากได้ราคาลงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งบ้านเราเยินด้วยข้างในอ่ะคือมันมีน้ำรั่ว
เราขี้เกียจไปซ่อมอะ
ใช่แล้วคนที่มาอยู่ใหม่อ่ะเขาก็จะต้องซ่อมเองแต่เผอิญว่าล่าสุดที่ขายได้เนี่ยเขาก็แบบว่าเดี๋ยวเขาซ่อมเองแต่ว่าเขาต่อราคามาเท่านี้นะแล้วป๊าก็กับแม่ก็แบบ ก็ต้อง
อ้าวให้แคมุนรีบขายทำไมล่ะ
ไม่ได้ไงเดี๋ยวไม่มีตังค์แล้วคือถ้าเอาไว้นานกว่านี้
ไม่มีตังค์คืออะไร
ไม่ใช่คือถ้าเกิดว่าเอาไว้นานกว่านี้เราไม่รู้ว่าเศรษฐกิจมันจะแย่ลงไปกว่านี้แล้วมันอาจจะขายได้หรือเปล่า
ไม่ใช่ขายเพราะจะเอาเงินมาทำบ้านใหม
เออ่ใช่จะเอาเงินมาทำบ้านใหม่อ่ะเล่าเรื่องบ้านใหม่ก่อนเราก็งงมันมีหลายเหตุผลไงบ้านใหม่เนี่ยตอนแรกเราก็จะกู้เพราะว่าเวลาทำมันก็ทำหลายตังค์ใช่ไหม
กู้คืออะไรคะ
กู้ธนาคารกู้คืออะไร
ขอยืมเงินธนาคารมา
ยืมเงินธนาคาร
ฮะแล้วเราไปยืมได้ยังไงอะธนาคารไม่ใช่คนที่เราจะไปยืม
เอานี่เขาไม่รู้หรอว่าเรายืมเงินธนาคารได้เขาเรียกว่ากู้
ยืมได้
อันนั้นเราก็ต้องเอาไปคืนเหรอคะ
เงิน คนหลายคนเนี่ยคนทั่วๆไปอ่ะเวลาที่จะซื้อบ้านก็ต้องไปทำเรื่องยืมเงินสมมุติว่าหนูจะซื้อบ้าน5 ล้านหนูไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหนูเพิ่งทำงานหนูได้เงินเดือนเดือนละ50,000สมมุติใช่ป่ะแล้วหนูจะบ้าน5 ล้านแล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายหนูก็จะต้องไปยืมธนาคารแล้วก็ผ่อนจ่ายธนาคารเดือนละ 20,000 30,000 ผ่อนไปประมาณ 20 ปี
อ่ะแล้วถ้าเกิดเรายืม ยี่
จริงเขาให้ผ่อนได้ยาวๆ 20-30 ปี
นี่หนูสงสัยไหมทำไมเราไม่เก็บเงินให้ได้5 ล้านก่อนค่อยไปซื้อบ้าน
เราจะแก่ก่อน
ไม่ใช่ถ้าเผื่อหนูเก็บเงินครบ5 ล้านแล้วไปซื้อบ้านบ้านตอนนั้นจะราคา10 ล้านแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่ามูลค่าของบ้านมันจะเพิ่มขึ้นแบบเหล็กเหลิกมันก็แพงขึ้น
แล้วพอหนูเก็บเงินให้ครบ พอหนูเก็บเงินให้ครบ10 ล้านเพื่อจะไปซื้อนะมันจะขึ้นเป็น20 ล้านแล้ว
ใช
เอาว่าแบบแบบ
่
ไปแล้วเราตายแล้วเลย
ใช่แล้วเราก็จะแก่กว่าเราจะได้ปรากฏว่าบ้านเราเนี่ยมันดันสร้างช้ามากกว่ากำ
ตอนแรกไปทำธุรกรรมแล้วนะว่าจะทำเรื่องแล้ว
ใช่เราไปทำเรื่องกู้แล้วเราคุยกับธนาคารเรียบร้อยยื่นเอกสารทุกอย่างแล้วก็ผ่านกู้เขาอนุมัติแล้วอะอนุมัติวงเงินให้แล้วผ่านแล้วแล้วเขาก็โทรมาเออพี่คุณพี่จะใช้เงินวงเงินเมื่อไหร่นะคะแจ้งเลยแล้วก็บอกเออยังก่อนยังก่อนเพราะว่าบ้านเรามันสร้างช้าคือ
ผ่านเรียบร้อยแล้ว
เออ
มันแทนที่มันเหมือนจะต้องจ่ายก้อนเนี้ยภายใน1 ปีใช่ไหมมันก็เลทมาเป็น2 ปีซึ่งตอนนี้2 ปีแล้วมันก็ยังไม่ถึง คือมันยังไม่ถึงไหนอ่ะยังไม่เยอะอ่ะแล้วมันก็เลยเหมือนกับว่าแทนที่มันจ่ายตู้มันก็ค่อยๆจ่ายทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วเราก็เลยเหมือนทำงานค่อยๆทำงานจ่ายจ่ายจ่ายไปก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนจะไม่ต้องกู้แต่ก็ยังไม่พออยู่ดีเราก็เลยต้องขายบ้านที่สตรีวิทย์นั้นสตรีวิทย์2นั้นแล้วเอาเงินก้อนนั้นน่ะมารวบรวมเพื่อที่จะมาจ่ายบ้าน ทีนี้พอบ้านเราเสร็จเนี่ยนะเราก็ค่อยๆจ่ายไปเนี่ยเราก็จะไม่ต้องกู้สรุปว่า
เราก็ไม่ต้องไปคืนเงินด้วย
ใช่ไม่ต้องคืนเงินก็แปลว่าเราไม่เป็นหนี้เดี๋ยวพอบ้านเราสร้างเสร็จใช่ไหมเราก็จะเป็นบ้านที่เสร็จเลยไม่ต้องมีหนี้สินกลายเป็นว่าที่เราไปกู้ทำเรื่องกู้ที่ธนาคารไว้อะก็น่าจะไม่ต้องใช้เพราะว่าน้องก็ยังโทรมาอยู่เลยว่าคุณพี่คะจะใช้วงเงินหรือยังจะใช้วงเงินว่า ยังค่ะยังจนตอนนี้เขาเลิกโทรไปแล้วอะเขาคงแบบเอ๊ะตกลงพี่จะกู้ไหมคะอะไรเงี้ย
แต่ว่าอ่ะไม่กู้แล้วช่างมัน
แล้วไปทำเรื่องทำไมไม่ยอมกู้เออ
เออใช่คือตอนแรกวางแผนจะกู้ไงแต่เขาก็มันก็เลยเงียบไปแล้วก็เราก็ไม่ได้ไปบอกเขาว่าเราจะไม่กู้
อืม อุ้ยตอนนั้นยกขโยงมาที่บ้านคนใหญ่เลยนี่ใช่ไหม
แล้วค่อยหยงคืออะไรอ๋อเขามากันทั้งทีมเลยมาคุยเรื่องว่าจะกู้เท่าไหร่อ่ะอุ้ยตอนแรกก็จะกู้เยอะไงถ้ากู้เยอะเป็นลูกค้ารายใหญ่นะ
ใช่ เออ อืม
แต่ไม่กู้เลย <laughs> ขอโทษด้วยนะคะเขาบริการดีไง
เอ้ยบ้านเราเท่าไหร่นะคะราคา
70 ล้าน
<laughs> คืออันนี้รวมที่ดินด้วยแล้วก็ค่อยๆรวมที่ดินด้วยอะไรด้วยแล้วก็ค่อยๆสร้างมาทีนี้เนี่ย พูดถึงไหนเราก็เลยลืมไปเลย
ก็จะบอกจิ๋วว่าบ้านเสร็จปุ๊บเราจะไม่เป็นหนี้
อ๋อใช่แล้วเราก็ให้บ้านหลังนี้ต่อน้องพิมพ์เดี๋ยวน้องพิมพ์ก็จะมีบ้าน
ให้ทำไมคะ
อ้าว
อ้าวเผื่อหนูไม่มีเงินใช้หนูก็เอาบ้านไปขายได้
อ้าวแล้วหนูจะอยู่ที่ไหน หนูก็ไม่มีบ้านหนูต้องไปนอนริ
<laughs> ป๋าแย่เล่น ป๋าแย่เล่นหมายถึงว่าให้น้องพิมพ์อ่ะอยู่บ้านหลังนี้ใช้บ้านหลังนี้ไปโดยที่ไม่ต้องมีหนี้สินต่อไปเนี่ยถ้าหนูทำงานหนูก็จะสบายไม่เหมือนป๊ากับแม่นะป๊ากับแม่ทำงาน
มถนน
ก็จะต้องผ่อนบ้านตอนนั้นซื้อบ้านตึกแถวเนี่ยราคานิดเดียวราคา3 ล้านบาทนะแล้ว
โอ้โหผ่อนเป็น
ผ่อน
ผ่อนแบบนิรันดร์กันมัน
10 ปี
20 ปีมัน
20 ปีอย่างเงี้ย
อืม
พอเอาบ้านป๊าก่อนป๊านี่คือบ้านของพ่อแม่นะตึกแถวอ่ะก็คือไม่มีตังค์ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ต้องผ่อนเนี่ยทำงานแล้วก็บอกผ่อน20กว่าปีมั้งหรือ30เต็มแม็กเลยก็ไม่รู้จำไม่ได้
แค่ 2 ล้านอะไรเงี้ยนะ
2 ล้านกว่าแล้วพอมาซื้อตึกห้องที่ติดกันเนี่ย3 ล้านใช่ป่ะเพื่อเป็นบ้านของป๊าแม่เนี่ยก็คือต้องผ่อนไป10กว่า10 ปีเลยอ่ะ10 ปีเลยนะ
วู
ใช่จริงๆผ่อนเดือนแล้วเงินเดือนได้มาก็ต้องแบ่งไปผ่อนบ้าน ผ่อนรถฉะนั้นมันจะเหลือเงินที่เอามาใช้ได้จริงๆอันนี้เดียวสมมติหนูมีเงินเดือน30,000ผ่อนบ้าน10,000ผ่อนรถ5,000หนูเหลือแค่15,000อย่างเงี้ยมีแค่นั้นเองนะแล้วก็ต้องมีค่าโทรศัพท์ค่าน้ำค่าไฟโน่นนี่นั่น
จน
มันก็จะมีเงินเก็บนิดเดียวแต่เดี๋ยวถ้าหนูทำงานหนูก็จะมีบ้านแล้วหนูก็แค่หาเงินไปซื้อรถเองแล้วกันโอเคไหม
อ่ะแล้ว
นะ
แต่หนูไม่รู้ใช่ไหม
ทำไมไม่ให้หนูใช้รถคันเดิมของป๊าเนี่ยเหรอคะจะได้ไม่ต้องซื้อให
มันใหญ่ไป
<laughs> ไม่ใช่
ม่
ไม่แต่หนูไม่รู้ใช่ไหมสมมติเราไปซื้อบ้าน3 ล้านแล้วหนูไปยืมเงินธนาคาร3 ล้านใช่ไหมหนูคิดว่าต้องใช้คืนธนาคารเท่าไหร่
ก็ต้องมีดอกเบี้ยด้วย
เออรู้เยอะ
เออ ซื้อมาอาจจะเป็นเท่าตัวเลยก็ได้นะ
ใช่ถ้าหนูผ่อนช้าผ่อนแบบเต็มแม็ก
อาจจะ 6 ล้านเลยก็ได้นะถ้าหนูผ่อนนานอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมอะไม่เอาขี้โก ขี้โกง
ไม่เขาไม่ได้ขี้โกงมันเป็นธุรกิจลูก
เพื่ออะไรอ่ะ
เขาจะมีดอกเบี้ยบอกอยู่แล้วว่า
ไม่ใช่เพราะว่าหนูอ่ะผ่อนไป20 ปีอ่ะหนูต้องคิดว่ามูลค่าเงิน20 ปีผ่านไป3 ล้านเนี่ย
มันลดลง อืม
มันไม่ใช่3 ล้านแล้วไงหนูเข้าใจไหม
อืม
หนูต้องเลยต้องจ่ายไป6 ล้านไง
อ๋อมันแพงขึ้นเรื่อยๆไงเงิน
ไม่ป้าถึงบอกไงถ้าเกิดหนูจะซื้อบ้าน3 ล้านหนูเก็บเงินไป10 ปีให้ได้3 ล้านแล้วไปซื้อเนี่ยบ้านจะราคาเป็น10 ล้านไปแล้วไง
หนูซื้อไม่ได้แล้วหนูก็ต้องซื้อเลยแล้วยืมเงินธนาคารอะแล้วหนูก็จ่ายจ่ายจ่ายอย่างเงี้ย
หนูซื้อไม่ได้แล้วเข้าใจไหม หนูไม่รู้หรอกสมัยก่อนเราเคยคิดกันนะว่าถ้าเกิดเราทำงานได้เงินเดือนมาแล้วไม่ต้องมาใช้หนี้นะมันจะมีความสุขแค่ไหนใช่ไหม
เร็วๆใช่เมื่อก่อนน่ะแบบ
อืม
เงินเดือนหมดไปกับค่าบ้านค่ารถ
ค่าหนี้ค่าดอกเบี้ยค่า
เออนู่นนี่เต็มไปหมดเลย
ถ้าเกิดหนูจบเรียนจบทำงานนะหนูไม่ต้องมาผ่อนนู่นนี่ละ
อืมไม่อย่างน้อยสบายแล้วมีบ้านอยู่หนูไม่ต้องผ่อนบ้านหนูก็สบายลอยตัวแล้วรู้ป่ะ
อืม
เย่
เออ
เย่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 
<laughs> อ่ะ
แค่นี้แหละ
เท่านี้แหละก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเราได้ขายบ้านนั้นไปละ
เดี๋ยวแล้ว
โดยจิ๋วยังไม่รู้ว่ามีบ้านนั้นอยู่
โอเคก็ลากันไปก่อนก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆสนุกสนุกนะคะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมให้กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย